สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมถังหมักถังนี้นะครับ ถังนี้ก็คือการหมักนมเหลืองนะครับ นมน้ำเหลืองที่ได้จากโคนมที่คลอดบุตรแล้ว ทาง FC เขาส่งมาให้เราก็ทำการหมักทิ้งไว้นะครับ เรามาดูว่าเมื่อเราหมักทิ้งไว้เนี่ยสภาพจะเป็นอย่างไรนี่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีสวยเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็คือคราบของไขมันนะครับ ซึ่งถูกจุลินทรีย์ย่อย มาเรื่อยๆ แล้วก็สกัดเอาธาตุอาหารที่มีคุณค่าอย่างมากอยู่ในนมนี่ครับ รู้สึกว่าตอนนี้ สีนี่กลิ่นนี่หอมนะครับ ด้านบนนี้น่าจะเป็นพวกบรรดาไขมันต่างๆ ที่กำลังถูกย่อยอยู่นะครับ วิธีการหมักนะครับ เราก็ใช้น้ำนมหมัก นะครับน้ำนมเหลืองมาแล้วเราก็เทลงในถังนี้ เราก็ใส่จุลินทรีย์ผงแล้วเราก็ใส่น้ำตาล ตาลทรายแดง ถ้าหากว่ามีเปลือกสับปะรดหรือสับปะรดบดเราก็เอามาใส่ร่วมด้วยนะครับ เพราะว่าในเปลือกสับปะรดนั้นก็จะมีจุลินทรีย์บาซิลลัสตัวหนึ่งซึ่ง มีประโยชน์และก็ย่อยเก่งด้วยทนด้วย และก็มันจะมีกรดในการย่อยพวกไขมันโปรตีนต่างๆ อันนี้เมื่อเราหมักได้ประมาณสัก 5 เดือน 6 เดือนเนี่ยมันก็คือโคตรของปุ๋ยเลยนะครับ น้ำหมักตัวนี้ เพราะมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุอาหารธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม ครบถ้วนอยู่ตรงนี้ กลิ่นนี่ก็จะหอมๆนะครับ กลิ่นหอมๆนะครับ ถ้าหมักได้นานๆเนี่ยเรายิ่งจะได้ธาตุอาหารธาตุรองธาตุเสริมธาตุหลักครบถ้วนเลยนะครับ วิธีการเอาไปใช้นะครับ น้ำหมักตัวนี้ก็คือ ถ้าหากว่าเราจะพ่นพืชผักที่เราปลูกไว้ตามบ้านเนี่ยนะครับ ก็ใช้แค่ประมาณ 1 ขวดยาคูหรือ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรพ่นรดราดได้เป็นประจำเลย ถังนี้คือถังที่เราหมักทีหลัง ส่วนถังนี้คือถังที่เราหมักได้เกิน 6 เดือนแล้วครับ ลักษณะการหมักได้นานๆนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ สีดูนะครับ สีจะมะเมื่อมแดงสวยเลยนะครับ แดงสวยงามมาก นี่คือโคตรของปุ๋ยเลยนะครับ ใช้ได้ทั่วไปกับพืชกับผักทั่วไปนะครับ เนี่ย สีงามมากเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราเอาใส่ขวด ใสๆแล้วก็เอามาตั้งไว้เนี่ย ถ่ายออกมาสีสันจะสวยงามมากนะครับ นี่คือ สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา เราสามารถเอามาหมักมา สร้างคุณค่าให้เกิดประโยชน์ ต่อพืช น้ำหมักนมเหล่านี้นี่จะถูกย่อยถูกจุลินทรีย์ย่อยสลายเป็นโมเลกุลเล็กๆ พร้อมที่จะเอาไปพ่นใส่พืชผักต้นไม้ต่างๆ แล้วจะทำให้พืชผักนั้นสวยงาม ใบเงาเป็นสีเขียววาววับเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่อยู่แดนใต้นะครับ ท่านส่งมาให้เรา เราก็เอามาหมักนะครับ ท่านก็สามารถที่จะทดลองหมักใช้ได้เองนะครับที่บ้าน ไม่จำเป็นต้องเป็นนมชนิดนี้นมเหลืองก็ได้นะครับ นมจืดนมสดทั่วไป เราก็เอามาหมักได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณค่าทางอาหารที่อยู่ในนมน่ะมันสุดยอดอยู่แล้ว หรือบางคนเขามีปลาเอาปลามาหมัก หมักคนละถังนะ แยกกันหมัก แต่ว่าเวลาจะใช้นี่เอามารวมกันใช้ได้เลย ปลาก็มีคุณค่าเยอะแยะแคลเซียมก็เยอะแยะนมก็มีคุณค่าทางอาหารเยอะแยะเช่นกันนะครับ ก็เอามาหมักแล้วก็เอามารวมกันใช้เอาอย่างละครึ่งก็ได้ อย่างละ50ซีซี เอาน้ำนมนี่50ซีซี แล้วก็ น้ำหมักปลา50ซีซี รวมแล้วก็เป็น100ซีซีต่อน้ำ20ลิตร แล้วเราก็เอาไปพ่นนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ เนี่ยที่สวนของเรานี่มีน้ำหมักเยอะแยะมากมายนะครับ เราก็เอาหมัก <laughs> เสร็จแล้วเราเอามาพ่นใส่ต้นทุเรียนของเรานี่แหละครับ ดูใบนะครับ ใบเงางามเลยทีเดียวนะครับ เขียวปีเลย นี่คือทุเรียนหมอนทองนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ เราปลูกเราดูแลด้วยระบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นพวกปุ๋ยหมักน้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำหมักของเราเราก็มี เราก็ทำไปใช้ไปครับ ไม่ต้องซื้อเขา ของดีมีอยู่ใกล้ตัว เนี่ยดูลักษณะใบครับ <laughs> ใบใหญ่ยาวเลยนั่นเนี่ย รุ่นนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะแตกยอดออกมา เพราะว่าใบเขา แก่แล้ว แต่ว่าเรามาชะงักในช่วงฝนตกชุกๆที่บึงกาฬนี่ครับ เกือบ2 เดือน อ่วมเลยนะครับ โอเคนะครับ เย็นวันนี้เจอกันแต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ใบเขากำลังนอนนะถ้าเป็นเช้าๆแดดจะจัดออกมาใหม่ๆเนี่ยจะสวยงามมาก สวัสดีครับ